เวลาเรามองไปที่ตึกสูงๆเนี่ยนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของเมืองที่เจริญแล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังความสูงตระหง่านเหล่านั้นเนี่ย มันซ่อนบิลค่าไฟที่มหาศาลขนาดไหนเอาไว้ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวการที่สูบพลังงานไปมากที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับที่ซ่อนอยู่ในตึกเหล่านี้กันครับ เอาล่ะครับคำถามแรกเลยก็คือ แล้วเราจะวัดความกินไฟของตึกแต่ละหลังได้ยังไงอะครับ คือมันไม่มีมาตรวัดง่ายๆ เหมือนรถยนต์ที่บอกได้ว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรถูกไหมครับ เราเลยจำเป็นต้องมีมาตรฐานอะไรสักอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบตึกแต่ละแห่งได้อย่างเป็นธรรมจริง ๆ และนั่นแหละครับ คือที่มาของหัวข้อแรกของเรา เรากำลังจะไปทำความรู้จักกับมาตรวัดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ ที่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นหน่วย กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับวงการอาคารเลยทีเดียว และนี่ก็คือคำตอบครับ เขาเรียกมันว่า ดัชนีการใช้พลังงานจำเพาะ หรือชื่อย่อเท่ๆว่าค่า sec ครับ แนวคิดมันง่ายมากๆเลย ก็คือเขาจะเอาพลังงานทั้งหมดที่ตึกนั้นใช้ใน หนึ่ง ปี มาหารด้วยพื้นที่ทั้งหมดของอาคาร ผลที่ได้ก็คือตัวเลขกลางๆ ที่เราเอาไว้เปรียบเทียบกันได้เลยครับว่า ตึกไหนประหยัดไฟมากกว่ากัน แต่ว่าการมีแค่มาตรวัดอย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับ เราต้องมีข้อมูลจริงมาใส่ด้วย และการจะได้ตัวเลขที่น่าเชื่อถือมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยครับ นักวิจัยก็เลยต้องลงพื้นที่ทำการสำรวจครั้งใหญ่เลย ซึ่งมันก็เหมือนกับการลงไปสืบสวนเส้นทางการใช้พลังงานของตึกแบบละเอียดเลยล่ะครับ คือขั้นตอนของเขาเนี่ยเขาเริ่มจากภาพใหญ่มากๆเลยนะครับ จากอาคารสำนักงานทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด แห่ง แล้วก็ค่อยๆ คัดเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดออกมา ยี่สิบ แห่ง เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบการใช้พลังงานแบบทุกซอกทุกมุมจริง ๆ ตั้งแต่ระบบแอร์ไปจนถึงลิฟต์เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว เรากำลังจะมาดูกันครับว่า จากการลงไปสำรวจอย่างละเอียดเนี่ย สุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ คือตัวการที่กินไฟมากที่สุดในอาคารสำนักงานทั่วไป และผู้ร้ายตัวจริงก็คือ ระบบปรับอากาศนั่นเองครับ โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่แอร์อย่างเดียวเนี่ย กินพลังงานไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือพูดง่ายๆก็คือเกือบ สอง ใน สาม ของค่าไฟทั้งหมดในตึกเลย ส่วนที่ตามมาห่างๆก็คือ ระบบแสงสว่างที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์และที่น่าประหลาดใจมากๆก็คือลิฟต์ที่ใช้พลังงานแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ และนี่คือตัวเลขไฮไลท์ที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้ครับ สองร้อยเก้า ยูนิต หรือก็คือ สองร้อยเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีต่อตารางเมตร นี่คือค่า SEC โดยเฉลี่ยของอาคารสำนักงาน ซึ่งเราสามารถใช้เป็นตัวเลขมาตรฐานเอาไว้อ้างอิงได้เลยครับ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะพอเขาเจาะข้อมูลลึกลงไปอีกเนี่ย โอ้โห เขาเจอความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เมื่อลองเอาอาคารคนละประเภทมาเทียบกัน อ่ะ ลองดูการเปรียบเทียบแรกนี่สิครับ อาคารของหน่วยงานราชการเนี่ยใช้พลังงานเฉลี่ยแค่ ร้อยสี่สิบสาม ยูนิตเอง ในขณะที่อาคารเอกชนใช้สูงถึง สองร้อยสิบสอง ยูนิต ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานกว่าของภาคเอกชนทำให้การใช้พลังงานมันสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งการเปรียบเทียบที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยครับ อาคารที่เจ้าของใช้งานเองทั้งหมดเนี่ยมีค่า SEC แค่ ร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิต แต่พอเป็นตึกที่เปิดให้คนอื่นเช่า ตัวเลขกลับพุ่งสูงไปถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ยูนิตเลยทีเดียว น่าสนใจมากใช่ไหมครับ มันอาจจะชี้ให้เห็นว่า ใครเป็นคนดูแลตึกก็มีผลอย่างมากต่อการใช้พลังงานเหมือนกัน ทีนี้เราจะกลับมาโฟกัสที่ตัวการใหญ่ที่สุด อย่างระบบปรับอากาศกันอีกครั้งครับ เพราะนี่คือจุดที่จะเผยข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงมากที่สุดจากการวิจัยครั้งนี้เลยค่ะ ดูความแตกต่างนี่สิครับ ชัดเจนมาก ระบบแอร์ที่ใช้น้ำมาช่วยระบายความร้อน หรือที่เรียกว่า water cooled เนี่ย ประหยัดพลังงานที่สุดเลยครับ ใช้แค่ ร้อยสาม ยูนิตเท่านั้นเอง เทียบกับระบบที่ใช้พัดลมเป่าลมร้อนออกไปตรงๆ หรือที่เรียกว่า air cooled หรือแบบที่เป็นกล่องสำเร็จรูปที่เรียกว่า package unit ซึ่งกินไฟมากกว่ากันแบบเห็นๆเลย ดังนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ เทคโนโลยีที่อยู่ข้างในตึกเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าขนาดของตึก หรือประเภทของเจ้าของเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีของระบบปรับอากาศ ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักที่กำหนดเลยครับว่า ตึกนั้นจะเป็นตึกที่ประหยัดพลังงาน หรือจะเป็นตัวสูบพลังงานกันแน่ และทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดกันต่อครับว่า ในอนาคตข้างหน้า เมื่อเรานำความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้กับการออกแบบตึกใหม่ ๆ เราจะได้เห็นอาคารที่ประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพสูงสุดในรูปแบบไหนกันแน่